อ่าเพื่อนเพื่อนรู้ไหมว่าเมนูอะไรที่ผมต้องใช้เวลาทำมากที่สุด และเวลาทำแล้วทำให้ผมเจ็บตัวมากที่สุด เดี๋ยวพาไปดูว่าเมนูอะไร นี่ครับ คือเมนูนี้ เมนูนี้ที่ทำงานเขาเรียกว่า สามาปัดดะนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไว้บอกว่าอ่าตามด้วยเครื่องแกงมาสับปัดดะอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เวลาทำนะครับ ต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับ เวลาคั่วคั่วนะครับ ต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง แล้วเวลาคั่วห้ามใช้ไฟแรง เวลาเราเปิดไฟแรงใช่ไหมครับ นี่ครับซอสซอสอะไรเครื่องแกงอะไรนะเครื่องแกงเนี่ยจะกระเด็นโดนเราเลยครับ นี่แหละครับ เมนูที่ผมต้องใช้เวลามากที่สุด และทำให้ผมเจ็บตัวมากที่สุด ก็คือเมนูนี้ครับ